สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูห้องเก็บของนะครับ ผมก็ได้ ฉาบเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเก็บฉาบเสร็จ ครับผมก็มีช่องระบายลมอยู่2ช่องนะครับผมพาดูด้านในครับ ประตูของผมอยู่ที่80นะครับผม80สูง เมตร80นะครับเป็นประตูปกติเราธรรมดาเนี่ยนะครับ นะครับผมก็ได้ฉาบเสร็จครับเป็นไม้นะครับผมพาไปดูนะครับผมได้เอาคานออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ คานออกแล้วครับ ก็ได้เอาคานออกแล้วครับ คานออกก็ไม้นะครับอย่างที่ผมบอกครับผมใช้ไม้เป็นตัวยึดนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ผมใช้ทำคนเดียวผมก็ต้องใช้ไม้นะครับเนื่องจากว่าทำง่ายกว่าเทคานปูนนะครับ ก็น่าจะแข็งแรงอยู่ครับเพราะเป็นไม้2ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกคือเป็นคานอยู่2ตัว นี่ครับเป็นคานอยู่2ตัว ตัวใน1ตัวตัวนอกอีก1ตัวนี่ครับ ใช้คานเป็นตัวยึดนะเป็นไม้แดงครับเป็นไม้แดงมาเลยนะค่อนข้างจะแข็งนะครับไม่ใช่ไม้ธรรมดาไม่ใช่ไม้ยางไม้ประดู่เป็นไม้แดงมาเลย ที่ผมซื้อมาครับตัวละ ไม่กี่บาทนะครับสองประมาณ200กว่าบาท นะครับเป็นไม้แดงมาเลยตัวนี้ตัวเก่าที่เหลืออยู่นะไม้เก่าที่ผมซื้อมาตอนนั้นเหลืออยู่ นะครับไม้ที่ผมซื้อมาก็คือเหลืออยู่ทั้งหมดผมก็เลยเอามาใช้ โดยก็ไม่ได้เท ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับเป็นไม้ที่เหลืออยู่ทั้งหมดแล้วครับนี่ครับไม้แดงมาเลย คู่กันครับเวลาผมต่อผมก็แค่ต่อชนธรรมดานะครับ แต่พื้นด้านล่างผมเทคานไว้นะครับอย่างที่ใครคลิปดูก่อนหน้าผมเทคานไว้ อันนี้ผมก่อก็ก่อยันพื้นนะครับด้านบนเพื่อป้องกันไม่ให้อะไรเข้ามาครับนก หรืออะไรเข้ามาเพราะอยู่ปลายนานะครับ ก็ก่อถึงพื้นด้านบนนะครับ ทำยังไงนะครับที่ผมบอกว่าจะไม่ให้ ตัวห้องนี้ยึดในนี้ครับผมใช้ไม้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น็อตเจาะยึดนะน็อตเจาะยึดจากด้านโน้นมาหาด้านนี้อีก1-2ตัวครับเนื่องจากว่าผมมีไม้ด้านในอยู่ผมอัดไว้แน่นแล้วครับแต่ผมไม่ได้เจาะยึดจะใส่น็อต4หุ่นนะครับนี่4หุ่นแบบนี้อีก2ตัวยึดเพื่อไม่ให้จากห้องน้ำมันดึงกับตัวบ้านนะครับไม่ให้ดึงหลุดออกไปไม่ให้ตัวรามมาฉีก จะทำไม่ให้ตรงนี้ครับฉีกออกหลุดออกได้นะครับเผื่อ ระยะคือถ้าเผื่อเวลาเกิด แผ่นดินไหวหรืออะไรขึ้นมาสั่นนะครับเขาจะไม่ฉีกหลุดออกนะอย่างมากก็แค่ขยับเฉยๆแต่ถ้าเราไม่มีตัวน็อตนี้ดึงแต่ข้างล่างผมมีนะผมมีอยู่เนื่องจากผมมีคานอยู่แต่ปัญหาด้านบนนะครับคือหลังคาที่ผมใช้เหล็กแล้วก็เจาะยึดใส่น็อตอ่ะมันจะไม่เท่ากับตัวนี้ยึดด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเดี๋ยวจะใส่น็อตยึดนะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้2ตัวนะครับน็อต4หุ่น ยึดเพื่อไม่ให้คานตัวห้องน้ำมันขยับออกจากตัวบ้านนะครับ ส่วนฝั่งด้านทิศตะวันขึ้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่ครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันขึ้นนะครับ ตัวนี้คือผมต่อชนไว้เฉยเนื่องจากว่ารอด ตัวนี้ครับสองตัวนี้ไอคานตัวนี้สองตัวนี้สั้น เดี๋ยวผมจะใช้เหล็กฉากนะครับเหล็กฉากสองตัวนะครับ จะยึดจากตัวนี้ครับยึดจากตัวแม่ใหญ่ที่มีน็อตอยู่มาหาตัวนี้นะครับ มาหาตัวนี้นะครับยึดแล้วก็เจาะน็อตใส่นะครับเจาะน็อตใส่เพื่อให้เขาดึงอยู่นะครับให้เขาดึงอยู่ นะครับนี่ครับจะใส่เฉพาะด้านในก็พอนะครับตัวเดียวนะแต่จะใช้น็อตยึดอีก2ตัวเพื่อไม่ให้เขาดึงตัวนี้ล้างไว้แต่ผมมีคานอย่างบอกว่าผมมีคานอยู่ด้านล่างผมเทคานอยู่แล้วนี่ครับ อย่างที่บอกนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับไม้แต่ผมเขาบอกว่ามันไม่แข็งแรงแต่ผมก็ลองดูนะครับเพราะ ผมทำคนเดียวครับเนื่องจากว่าถ้าเทคานคนเดียวคงไม่ไหวก่อกำแพงด้วย นะเทคานด้วยผมก็เลยใช้ไม้นะครับ ที่บ้านพ่อผมผมก็ใช้ไม้นะครับ บ้านพ่อผมผมก็ใช้ไม้เหมือนกันนะครับแถวบ้านผมใช้ไม้หมด เพราะว่าเป็นบ้านไม้ผมก็เลยใช้ไม้ผสมปูนก็สามารถใช้ได้อยู่ครับก็น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับผมว่าน่าจะแข็งแรงอยู่ จากที่ผมคำนวณก็สามารถรับน้ำหนักได้เนื่องจากว่าระยะปูนผมก็ว่าน้ำหนักก็ยังไม่ค่อยเท่ากับบ้านหลังใหญ่ อยู่นี้ประมาณอยู่ประมาณสัก2 ตันแต่ถ้าบ้านหลังใหญ่ผมก็หนักอยู่นะครับ บ้านหลังใหญ่หนักอยู่ นะครับดูครับ บ้านหลังใหญ่ก็หนักอยู่นะครับก็ประมาณ2 ตันเหมือนกันนะครับเพราะมัน2ชั้น นะครับ2 ตันเหมือนกันครับ ก็ได้จับเรียบร้อยแล้วครับห้องเก็บของ ครับ ก็รอแค่ทำความสะอาดแล้วก็สามารถใช้ได้พื้นผมก็ขัดมันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ขัดมันตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำกับท่อส้วมนะครับผมมีไว้ระบายแต่ยังไม่ได้ต่อนะครับ ท่อระบายน้ำกับท่อส้วมก็จะเดินเข้ามาด้านในนี่ครับ ก็จะมีท่อผมเจาะไว้แล้วครับท่อเดี๋ยวรอเดินท่อวันนี้นะครับจะเดินท่อวันนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนปูนผมก็ใส่น้ำยากันซึมมาครับเนื่องจากว่าข้างล่างเป็นห้องเก็บของ ใส่น้ำยากันซึม มานะครับนี่ครับ ทั้งหมด วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับ ทำห้องเก็บของนะครับ แต่เสาผมไม่ได้ฉาบนะครับผมบอกไว้ก่อน เสาผมไม่ได้ฉาบก็ปกตินะครับนี่ครับเสา ไม่เป็นไรครับอยู่ห้องเก็บของเสาผมไม่ได้ฉาบนะครับฉาบเฉพาะด้านข้างอย่างเดียว วันนี้ก็สวัสดีครับที่ตามชม